เรื่อง แขกตอนตีสาม
หนึ่งนั่งเฝ้าบ้านเพื่อนที่ไปต่างจังหวัด บ้านเงียบสงัด มีแค่เขาอยู่คนเดียว ตีสามเสียงกริ่งประตูดังขึ้น กริ๊ง เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่มีใคร กริ่งดังอีกครั้ง กริ๊ง เขาเริ่มกลัว แต่ก็เดินไปเปิดประตูอย่างช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาปิดประตู หันกลับเข้าไปในบ้าน แต่พบว่ามีรองเท้าเปียกน้ำวางอยู่ในบ้านคู่หนึ่ง ทั้งที่ตอนเขาเข้ามาไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย เขาเดินถอยหลังช้าๆขึ้นไปที่ห้องนอน พยายามทำใจให้เย็น ก่อนจะปิดประตูห้อง เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ลอยมาจากชั้นล่าง เปิดแล้ว เข้ามาแล้ว